ปริญญานะคะ จะบอกว่าอิสราเอลงานอุตสาหกรรมเขาทำงานกันยังไงโบรกหรือว่าบริษัทจัดหางานหรือว่าตัวทางอิสราเอลทำงานยังไง อันนี้เล่าให้ฟังก่อนเนาะโดยภาพรวมเนาะ โดยปกติถ้าน้อง เข้ามาสมัครงานเนาะส่วนใหญ่แล้วเราก็ต้อง ทางนู้นต้องการคนแบบไหนต้องการคนแบบทักษะใด เขาอาจจะบอกมาก็ได้ว่าโอเคเอาช่างเฟอร์นิเจอร์นะเอาช่างขุดนะขับแมคโครได้ขับรถใหญ่ได้ ช่างอลูมิเนียมอันนี้เขาเรียกว่างานเฉพาะทางแต่ถ้าน้องบางคนที่แบบเหมือนเขาไม่ได้เป็นคนเฉพาะทางใช่ไหม เราก็ต้องมานั่งดูเลยว่าหนึ่งคุณสมบัติเขาทำอะไรได้มั่งคือเขาแล่ได้ไหมอะแล่ได้เขาพ่นสีรถยนต์ได้ไหมอะพอเขาพ่นสีรถยนต์ได้เพราะว่าบางคนนะเด็กไทยอะ เขามีทักษะแบบหลายๆอย่างรวมๆกันนึกออกใช่ไหม ดังนั้นเนี่ยเวลาที่ ถามว่ามันเป็นการยากไหมที่แบบเหมือนบางทีก็ไม่แปลกที่บางทีเขาไปฝากบริษัทที่แบบเหมือนใหญ่แล้วทำไมเขามาได้งานกับบริษัทเราสมมุติเนาะ เพราะว่าบางทีบริษัทใหญ่ใหญ่ๆมากๆบางทีด้วยความที่ว่า วันหนึ่งคนเขาเข้ามาหาเยอะพอเข้ามาหาเยอะบางทีคุณสมบัติเขาอาจจะไม่ได้โดดเด่นเท่ากับเขาเรียกว่าเหมือนผู้ชายกลางๆอะนึกออกใช่ไหม เกรดกลางๆภาษาไม่ได้ไม่อะไรมันก็โดนคัดตัวช้ากว่าคนที่แบบ ไอ้นั่นแต่ว่าถามว่าภาษาไม่ได้ก็มีโอกาสไปใช่มีโอกาสไป ส่วนใหญ่ก็คือการส่งคลิปวิดีโอการส่ง ทักษะเฉพาะทางไปหรืออะไรยังไงไปก็คือแล้วแต่งานเลย นะคะแต่ว่าอย่างที่บอกว่าบางทีเดี๋ยวนี้เราก็ต้องเอามาเดี๋ยวนี้เวลาคนเข้ามาเวลาเราสแกนเราก็ต้องดูเลยว่าบางทีคนคนนี้เขามีทักษะเคยทำงานช่างได้เมื่อก่อนปีนี้ แล้วก็ตอนนี้ก็คือทำเป็นผู้ช่วยเชฟผู้ช่วยอาหารได้ แล้วเขามีทักษะอะไรทักษะอะไรก็คือเราก็ต้องติ๊กถูกให้หมดเลย อย่างเงี้ยนะคะก็คือดังนั้นเนี่ยมันก็จะง่ายกับ โบก กับทางนายจ้างด้วยในการเลือกเขาแต่ถ้าเกิดว่าตัวทางนู้นเขาขอวิดีโอขอคลิปขออะไรเพิ่มไหมเราก็ต้องทำอยู่ดีนะคะ แต่ถ้าเกิดถามว่าอันไหนจะเป็นแบบเหมือนเกรด A แบบ A บวกบวกนึกออกใช่ไหม A บวกบวกก็คือโดนเรียกสัมภาษณ์เลยสมมติเนาะ ก็จะเป็นพวกกลุ่มที่ได้ภาษาแบบไม่ใช่ว่าได้ภาษาแบบ บวกด้วยทักษะทั่วไปนะแต่ได้อาจจะได้ภาษาแบบอาจจะเป็นกลุ่มน้องวิศวะโยธาวิศวะเครื่องกล วิศวะอุตสาหกรรมอย่างเงี้ย ถ้าอันเนี้ยภาษาดีอย่างเงี้ยโอกาสที่แบบโดนเรียกสัมภาษณ์เลยอะเร็ว กลุ่มพวกนี้จะเร็วเร็วแบบเร็วแล้วก็ฐานเงินเดือนก็คือจะสูงกว่าปกติ อันนี้ก็เล่าเรื่องตลาดงานการทำถามว่าน้องๆแบบบางทีน้องๆชนเผ่าหลายคนบางทีภาษาไม่ได้ก็ไปได้ค่ะแต่ว่าอย่างที่บอกว่าส่งคลิปวิดีโอส่งอะไรมา ก็ ทักษะความสามารถเด็กอาจจะแบ่งเป็นหนึ่งทั้งมีงานช่างงานเกษตรงานยานเอ้ยงานช่างเนาะ งานเกษตรงานยานยนต์งานกลุ่มงานอุตสาหกรรมทั่วไปกลุ่มงานก่อสร้างอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะมีแบบแยกๆกันไปแล้วก็ถามว่า เราขอให้ได้ไหม การคำว่าขอให้ได้ไหมหมายความว่าเร่ง speed ให้กับคนบางคนให้ไหม จริงๆถ้าคุณสมบัติเขาตรงอ่ะไม่ได้ติดปัญหาเลยนึกออกใช่ไหมถ้าคุณสมบัติเขาตรงแล้วก็แบบโอเคอยู่งานอิสราเอลงานมาตอนนี้งานเฟอร์นิเจอร์อ่ะเรามีเด็กเฟอร์นิเจอร์ในมือละ เราก็โอเคพี่ขอคิดเพิ่มหน่อยดิขออะไรเพิ่มหน่อยดิอ่ะเรารู้ตอนซักประวัตินึกออกใช่ไหม อ่ะมีเด็กแร่ในมืออยากได้แร่เก่งๆเลยนะอ่ะคนนี้แร่ MK มา17ปีอ่ะโอเค อันเนี้ยคือเราช่วยตรงนั้นได้ นึกออกใช่ไหมเวลาการสืบประวัติแต่ถ้าเกิดว่าเหมือนกลางๆก็อาจจะต้องใช้โชคด้วยใช้อายุด้วย โอเคเอาคนเนี้ยแต่คนเนี้ยขอยานยนต์ด้วยแล้วก็อาจจะ welder เพิ่มได้ไหมเชื่อมเพิ่มได้ไหมทำ CO2 ได้ไหม สิ่งที่เราทำก็คืออันไหนเราเสริมทักษะได้เราก็ต้องเสริมในฐานะของ คนเป็นโรงเรียนด้วยอันนี้ก็คือเล่าให้ฟังเนาะ แล้วก็ถ้าถามว่า A สุดสำหรับเราก็คือคนได้วิชาชีพด้วยแล้วก็ภาษาอังกฤษได้ด้วย อันนี้จะเป็นกลุ่มที่แบบ A บวกสุดๆคือภาษาอังกฤษต้องคล่องมากเลยเหรอ เราต้องแยกกันระหว่าง communicate กับภาษาอังกฤษแบบวิชาการถ้าเกิด โอเคพวกเด็กปริญญาเนี่ย วิชาการแบบจ๋าๆแบบทักษะเป็นแบบเหมือนไปคุมคนอะไรอย่างเงี้ย อันนั้นอ่ะก็ไม่ได้ติดแต่ว่าอย่างจะบอกว่าเคสเร็วๆเนี้ยเจอน้องที่แม่สวยท่านหนึ่งอย่างที่บอกว่า คือเรารู้เลยว่าน้องแบบน้องเรียนอะน้องเรียนแบบเรียนภาษาเรียนอะไรแล้วก็ตอบแบบ คล่องไม่คล่องไม่รู้แต่เรารู้สึกว่าเออเด็กคนนี้พยายามแล้วเราแบบ เราชอบอะนึกออกใช่ไหม เขาเป็นช่างรถยนต์ด้วยเนาะเออคือหมายความว่ายิ่งถ้าเกิดว่าวิชาชีพถ้าคุณได้ภาษาคุณเหมือนติดปีกอะเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าต่อให้ไม่ได้จริงๆเราก็ช่วยตามที่เราช่วยขอให้คุณตั้งใจแล้วกันแบบเหมือนบอกว่าให้ไปทำอะไรก็ทำอย่างเงี้ยนึกออกใช่ไหมก็ไม่แปลกที่บางทีหลายๆบริษัทเขาก็จะบอก เออพี่ตอนนี้งานนี้มานะพี่ไปทำนะงานพี่งานนี้มานะให้ไปทำนะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกใช่ไหม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราจะรู้อยู่แล้วว่าเออเข้ามาเนี่ยเออกลุ่มเนี้ยคนเนี้ยกลุ่มเนี้ยจะได้ก่อนกลุ่มนี้จะได้ก่อนอย่างเงี้ยนะคะ แต่กลุ่มโดยแบบ general worker ทั่วๆไปแบบมันก็มีโอกาสได้ก็ เดี๋ยวหมดจากตรงนี้ก็ล็อตหนึ่งก็ช่วยผลักและดันอยู่แล้ว นะคะ หวังว่าคงเข้าใจมากขึ้นเนาะ แต่ถ้าเกิดอย่างน้องผู้หญิงอย่างที่บอกนะคะ คือผู้หญิงอ่ะ โอกาสเปอร์เซ็นต์มันน้อยกว่า ดังนั้นเนี่ยเวลาประกาศงานอะไรเนี่ย ถ้าคุณมีคุณสมบัติที่เหมาะสมในการมาได้ คุณต้องรีบมาซิปแบบวางมาเลย ส่งคลิปส่งอะไรเลยนะคะ อันนี้ก็เล่าให้ฟังว่า อุตสาหกรรมอิสราเอลเขาดูอะไรกัน ทอดฐานน้องที่มานี้ตั้งแต่ป.ตรี ป.โท ป.ตรี ป.โท ไม่จบอะไร แต่ว่ามีสายสาขาที่เหมาะสมนะคะ แล้วก็ประสบการณ์ที่เล่าให้ฟังก็อันไหนทำเองได้ก็ทำเล่าจากประสบการณ์จริงให้อยู่แล้วนะคะ แต่ว่าบางอย่างก็เป็นโชคของเด็กแต่ละคนก็อาจจะไม่เท่ากัน นะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าถามว่าอ้อนได้ไหมก็อ้อนได้ก็เหมือนลมเป่าข้างหูก็ปู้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 ไป ก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเป็นล็อตประกาศเยอะๆมากๆเราก็ประกาศให้แต่ว่าจริงๆโดยส่วนตัวจริงๆเห็นของอาจารย์อาจารย์จะค่อยๆทำให้เด็ก ก็เดี๋ยวก็ น้องในมือก็ทยอยละ เดี๋ยวพอหมดจากตรงนี้ก็ทยอยละ เพราะว่าบางทีเราทำอยู่กับแสงเนาะเราก็จะพูดอย่างนี้ว่า เราไม่ค่อยอยากจะมีเคสอะไรกับเด็กหรอกดังนั้นเนี่ยคืออย่างดูเคสกรณีที่แบบ หุ้นส่วนนี้ก็รู้แล้ว คืออะไรที่มันเป็นความจริงมันก็เป็นความจริงอ่ะนึกออกใช่ไหมอะไรที่มันไม่เป็นความจริงมันก็ไม่เป็นความจริงอ่ะ ดังนั้นเนี่ยถ้าอย่างที่บอกว่ามีปัญหาแฟร์แมนแมนคุยกันก็คือเดินเข้ามาคุยเลย1 2 3 4นะคะบางเรื่องช่วยได้คือช่วยแต่บางเรื่อง เมื่อไหร่วีซ่าจะออกอาจารย์ อันเนี้ย <laughs> ช่วยไม่ได้ แต่สิ่งที่ถามว่าเราทำคือเราทำแบบสุดปิดกระดิ่งแมวให้เด็กทุกคนอยู่แล้วเด็กเขาส่วนใหญ่เขาก็จะรู้เนาะ แล้วก็เด็กบางคนที่เข้ามาถาม1 2 3 4อาจารย์คะไอ้นี่ของจริงไหมไอ้นั่นของจริงไหม คือถ้าตัวไหนมาช่วยสังเกตได้ก็จะช่วยดูให้นะคะ แล้วก็ถามว่าใจไม่ไอ้นั่นไอ้นี่อย่างอันนี้ก็คืออิสราเอลเนี่ยก็เป็นอะไรที่ น้องไปแล้วน้องไปเก็บเงินได้เนาะเราก็สนับสนุน ถามว่าปลอดภัยไหม คือเด็กทุกคนมา question ว่าอิสราเอลปลอดภัยไหม มึงดูข่าวเพื่อนกูที่อังกฤษเขาบอกโดนปล้นโรเล็กอะ ที่เยอรมันโดนปล้นนาฬิกากลางสี่แยกที่แบบดังๆนาฬิกาเรือน6 ล้าน โรเล็กนี่ไม่ต่ำกว่า600,000 300,000 600,000คือถ้ามันจะเป็นอะไรอ่ะมันเป็นไปแล้วนึกออกใช่ไหมพวกประเทศใหญ่ๆหรือว่าอะไรยังไงอ่ะคือทุกประเทศมันมีข้อดีข้อด้อยข้อเสียต่างกันนะคะ ดังนั้นเนี่ยไม่ว่าอะไรจะไงเกิดขึ้นเนี่ยบางทีคือ อาจจะเป็นชะตาชีวิตเราส่วนหนึ่งความพยายามของเราส่วนหนึ่งนะคะแล้วก็อย่างที่บอกว่ามีวาสนาเราก็เจอกันนะคะ เราก็พยายามสุดไหมเราก็พยายามแหละพยายามแหละ แต่ว่าเราก็ไม่อยากจะไปชงฉางอะไรเยอะแค่เรา manage งานของตัวเองให้มันดีก็พอแล้ว สิ่งที่เราอยากทำก็คืออยากทำให้เด็กๆมีไอ้นั่นได้นะคะแล้วก็รอยยิ้มของพ่อแม่ก็คืองานของเรา นางงามมาก